เดี๋ยว
อย่ามาอย่ามา
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ไปก่อนแม่ ใส่ไปเฮ็ดหยังมาก่อนแม่ เบิ่ง เบิ่ง
เข้ายา
เบิ่งอันนั้น โอ้โห รอยแผลเนี่ย เบิ่ง
เออ
ใส่เบิ่งแน่แม่
แม่ให้
เข้ายา
โอ้
แม่ไป
เข้ายาคีโมใช่ไหม
หน้าต่างเด้ปิดยังไงคะน่ะ
เอาอัน
ปิดแต่ผ้าม่านเหรอคะ
ดึงหน้าต่างเขาแล้วดูดผ้าม่านพร้อม จับมาเดียว หอบมาเพียงกระโดดอันนี้อ่ะนี่ เออ
โอ้ แม่เป็นมะเร็งอีหยังครับ
มะเร็งลำไส้นะวะ
โอ้ ลำไส้ป้า
นี่เด้ นี่เด้
โอ้
นี่เด้
กินยาไอ้หมอทองอินทร์เบิดเท่าใดถึงสิโอเคแม่ ที่แม่เป็น
โอ้ย ตั้งแต่ 3 วันแรกเนาะ
ก็กินไปเรื่อยๆ แล้วกิน
โอ้ นี่เด้ นี่เด้เนาะ
แม่นเบิดนะ
ไม่ ที่ให้เห็นผลก็คือตั้งแต่ 3 วันแรกเนาะ
โอ้
ที่ว่า อะไรนะ กินแล้วมันกระทุ้งออกอะเนาะ
โอ้
3 วันแรกเองนะ
มันบ่ถ่ายเลย
สบายแท้ลูกพี่กู
จะได้กิน
นี่ นี่ฟังสัมภาษณ์
อันใดก็ครับ
อันแม่บ่ถ่ายเลยจังได้ผ่านี่นะ
โอ้ ที่ว่าบ่ถ่ายนะ
บ่ถ่ายท้องมันไข่ จะกินข้าวยามากครบเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ถ่ายบ่ออกละ หมอก็เลยเจาะ หมอก็เลยเจาะท้อง
ก็เลยเจาะท้อง
แต่ว่ากินยาตัวนี้เนี่ย 2-3 มื้อเนี่ย โอ้ แบบ
ก็เลยมาถ่าย
ถ่ายออก
ก่อนเท่านี้แหละ
โอ้
แต่จริงบ่ได้ออกทางก้นนะ
มันบ่ออกแม่นบ่แม่
มันบ่ออก มันก้อนใหญ่
โอ้
กินอันนี้ 3 มื้อเฮ็ดให้มัน
อันนี้บ้านเฮาบ้านบางไทรใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารครับ แม่ชื่อหยังเกาะ
แม่เจริญ ทอง
แม่เจริญ กินซุมนี่ละไข้ก็เลยกินไปเรื่อยเนาะแม่เนาะ ครับ โอ้ เข็ด เข็ด
เพราะว่ามันเหลืออยู่ก้อนใหญ่ๆ
โอ้
เขากินแล้ว 2-3 มื้อมันมาออก ออก
เหลือเท่าใดแล้ว ใกล้สิเบิดแล้ว
ออกลูกคนนี้
โอ้
ของเสียน่ะก้อนใหญ่เบ้อเร่อเลย
เออ สุก้อนนั่นออกมากกับเบาเลย
เออ
เพราะว่าตอนนั้นเขาหยิบไปเด้ บ่ได้ออก
ข่าว
ภูคาวด้วย โอ้ อันนี้เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง
ออกมาน่ะนะ มันออกทางก้น จริงมันบ่ออก
ออเซ่เหมือนกัน สุดยอดเลยครับ ผลิตภัณฑ์เราพี่น้อง
อันนี้ก็หมอนำกัน
เพิ่นเพิ่งจะมาเรียน
<laughs> ก็มาเบิ่งแหละแม่ มาศึกษาก็สิได้มั่นใจนะว่าในมุกเฮาในอีสานเฮามัน
มาหาคนไข้
กินแล้วมันเป็นจั่งใดนะแม่ครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง จั่งใดก็ทักทายมาเบิ่งเด้อครับ โทรมาหาเด้อครับ ผู้ใดเป็นโรคหยังก็ได้ครับผม